ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับเวลาประมาณทุ่มหนึ่ง
ฝนตกพากันนอนกองกันอ้อยออะยะเนี่ยนะ
รวมแล้วเนี่ยนะครับอุบัติเหตุครั้งนี้ชนรถจักรยานยนต์ไป5คันแล้วก็รถยนต์เป็นรถกระบะอีก1 คันแล้วก็ยังมีร้านไก่สดที่ขายอยู่ริมทางที่พังเสียหายไปด้วยยังเคราะห์ดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
นอนกองกันอ้อยออะยะ ข้าวเจ้าลงไปนอนข้างล่างนะข้าวเจ้า
โดยเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้นำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ครับพร้อมกับระบุข้อความบอกว่ารถกระบะคันนี้
<laughs> ด้วยเหนียว เหนียวนอนกับพี่โชคกับลูก
ชนที่ตลาดเนินโมก
พี่เหนียวนอนกับพี่โชค
แล้วยังชนที่สามแยกอ่างเวียงต่ออีกด้วยนะครับตอนนี้ตำรวจกำลังสอบ
หนูจูนไม่ต้องไปวน สำรับอาหารเลยหนูจูนน่ะ
ว่าตอนนี้รู้แล้วว่ารถคันนี้ทะเบียนอะไร
หนูจูนไม่ต้องไปวนสำรับอาหารเขาบอกว่าอย่าวนว่าต้องวน
และเจ้าของป้ายทะเบียนคือ ซึ่งคาดว่า
เยี่ยนี่ก็ได้
ลักษณะท่าทางการขับขี่แบบนี้
นี่
ให้น้ำหนักไปที่เรื่องของมึนเมาครับ
ต้องวนเลยมึงอ่ะ
จึงนำตัวมาสอบปากคำและต้องดำเนินการชดใช้ค่าเสียหายให้กับรถและก็ร้านไก่สด
จูน เดี๋ยวจะโดน แม่จ๋าบอกว่าต้องวน
มาเว้ย
เห็นพี่เหนียวไหมเห็นพี่เหนียวพี่โชคก็
ขยับไปดูความคืบหน้าของผู้บาดเจ็บนะครับที่ถูกทางเลือกที่สนามบินดอนเมืองดูดขา
ข้าวเจ้าไหม ฮะเห็นมาเขานอนกันน่ะ ไปนอนไป ไปนอนกับพี่เหนียวไป
ขาขาดนะครับ
ไปจูนไป
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับลูกชายของผู้บาดเจ็บ
นะอีนางจูนขี้ดื้อใหญ่เนี่ย
ก็บอกว่า
แม่จ๋าบอกเนี่ยเห็นไหม
อาการล่าสุดของแม่เป็นอย่างไรพร้อมกันนี้ยังรอเรื่องของความจริงของเหตุการณ์นี้ที่จะปรากฏขึ้นมานั่นคือรอพยานที่เห็นเหตุการณ์ด้วยเหตุผลที่ว่ากล้องวงจรปิดที่ทางการแพทย์ตรวจสอบและส่งเข้ามานั้น
จูนจูนไม่ต้องจูนอ่ะ เดี๋ยวจูนจะโดนนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวจูนจะโดนนะจ๊ะ
มันเป็นภาพระยะไกล ไม่สามารถที่